นี่ครับ เนี่ยผู้หมานนะครับเบิ้งครับ เต็มกระชังนะครับ เนี่ย ยืดยืดยืด
โอ้ยมือนะเหนือหัว ปลาเก้งใหญ่
ครับเต็มกระชังนะครับ เต็มกระชังนะครับ บรรยากาศ
เฮ้ย มันมาหยอกซื้อวันนี้
มันไม่พูดว่าข้าวเงาตังว่าง ครับปลาเก้งครับน้ำโขง ครับดูนะครับ สับแหลกสับแหลก ไป เนี่ย ติดตามต่อไปครับ บรรยากาศ ฝั่งโขงครับ ยกโชว์ได้ไหมยกโชว์ได้ไหม ติดอยู่ป่ะนี่ มาแล้วครับ เนี่ย ครับ เนี่ยครับปลาเก้งครับใครบ่เคยเห็นมันขึ้น ริมโขงครับเนี่ย ตามต่อไปครับ
หยุดแล้ว ใส่ปลาแดก
พี่เอก็สับแหลกนะครับตอนนี้รอดูผลงานครับ
เป็น ม่าม
เอา
อ้าวหลุดครับปากฉีกครับปากฉีก
ตัว
นี่นะครับ
ตัวนี้บ่ดีแห้ง
จะจะครับจะจะ เนี่ยครับ นี่ครับปลาเก้งรู้จักไว้ครับนี่
ตอนแล้วดิ้นจังซี่
ปลาเก้งใครไม่เคยรู้จักครับเนี่ย
ในการ
ติดตามต่อไปครับ
ยูทูบเบอร์
สับแล้วครับตอนนี้
ตอดยาวเนาะ คันตอดแล้วเงียบคือของเจ้าหั่นบ่มี
เนี่ย ของแท้ครับของแท้ ดูครับดูครับ เนี่ยครับ
แกดีเขาจังสิได้กินจังวะ
เนี่ยครับเนี่ย
แกดีเขาจังสิได้กิน
เขาเรียกว่าปลาเก้งครับผู้ ใดบ่เคยเห็นปลาเก้งหรือปลาอย่างก็กะละมังบะ
กำลังมึง
เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ปลาเก้งหรือปลากระมังครับเนี่ยดูสดๆครับ
งามเลย
นี่ครับ ไม่ใหญ่ครับถ้าใหญ่เป็นโลครับถ้าใหญ่ ครับเต็มกระสังเหมือนครับนี่ครับ คน
เดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนจะมาทายก่อนนะ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อีกแล้วครับเนี่ยครับ บ่กินแต่ของข่อยเนี่ย เนี่ยครับ เต็มครับ อันนี้ก็สปป.ลาวครับไหลมองครับนี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับ นะครับอันนั้นก็ฝนตกแล้วครับนะ
นี่ของตัวเด็กทำที่กิ๊กเลย เด็กแม่
นั่น นั่นนี่
สรุปบ่
รับอยู่ว่ามึงยานี่
มันซับบ่โดน
ฮะ
มันซับบ่โดน
ไม่ได้ซับนะมึงยานี่
ซับอยู่ฮักซับบ่โดนหายึกๆซื่อๆเลยขึ้นมาก่อนโพด
มัน
แม่นตอนนั้นเอาขึ้นนี่
โอ้มันขาดครับ เนี่ย
ปลานั่นปะ
นี่ครับ เนี่ยปลาเก้งครับปลาเก้งครับ
ใส่เดียวกัน
ก็ได้ตอน
เนี่ย
โอ้ปลากดนี่จ้ะ
ปลาก็ได้
ใส่เดียวกันแต่วันสดเนาะโอ้ต้องซื้อ
นี่ครับ บริเวณหน้าเขื่อน ใหม่ครับ บ้านใต้ครับใกล้
ใส่หน่อยอยู่
เทศบาลเมืองบึงกาฬครับ
ไกลๆนะเพื่อนนาโน
นะครับปลาของเราครับ อันนี้เอาไปเก็บก่อนนะครับเอาไปขายก่อน เดี๋ยวอีกชุดครับอีกชุด ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับวัดดูครับ
3บ่
3 โลครับนี่ครับ ไว้ แค่นี้นะครับติดตามต่อไปครับ
ขนมก็ได้แล้วผีก็ได้แล้ว
กับทีมงาน บรรยากาศของเรา หลังจากที่เราได้ปลาแล้วครับเก็บแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนลงมา
เราก็จะ
นั่งกัน
คำแล้วครับได้เก็บอุปกรณ์แล้วมาได้ครับ ชมแชร์นำกันครับ ครับบรรยากาศครับปากซันบึงกาฬครับ อันนี้ก็แม่น้ำโขงครับอันนี้ก็ เขื่อนใหม่ที่กำลังจะสร้างใหม่ฮะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นเขื่อนใหม่ตรงนี้นะครับ ยาวเลย ตรงนั้นเขื่อนเก่าครับโน่นเขื่อนเก่า ครับ ไว้นะครับติดตามหอยแครง บึงกาฬด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
สับตะไคร้ด้วยดิ